วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องความกล้าหาญของหนูน้อยคนหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อใบเตย ใบเตยชอบไปเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน วันนั้นใบเตยเห็นลูกแมวน้อยตัวหนึ่งติดอยู่บนต้นไม้สูง ใบเตยพยายามเรียกให้แมวลงมา แต่แมวน้อยก็กลัวจนไม่กล้าขยับ ทำยังไงดีนะ ใบเตยคิด เด็กคนอื่นๆที่เล่นอยู่แถวนั้นก็บอกว่า มันสูงเกินไป ลงมาไม่ได้หรอก แต่ใบเตยไม่ยอมแพ้ ใบเตยนึกขึ้นได้ว่าเคยเห็นคุณพ่อใช้บันไดปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้ ใบเตยรีบวิ่งไปที่บ้าน แล้วขอให้คุณพ่อช่วย คุณพ่อมาถึงก็ยิ้มให้ใบเตยแล้วบอกว่า ลูกเตยกล้าหาญมากที่อยากช่วยแมวน้อยจริง คุณพ่อปีนบันไดขึ้นไปอุ้มแมวน้อยลงมาอย่างปลอดภัย ใบเตยดีใจมากที่ได้ช่วยแมวน้อยตัวนั้น จากวันนั้นใบเตยก็รู้ว่าถึงแม้จะเป็นเด็กตัวเล็กๆ ก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้ามีความกล้าหาญและความตั้งใจจริง ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงไม่กลัวอะไรเลย แต่หมายถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้จะกลัวก็ตาม